ไก่เนี่ยจะขายไหม
มีคนซื้อไปแล้ว
ก็รีบเช็ดให้ฉันได้ละ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
โจรถึงขนาดต้องแย่งโครงไก่หมากินเลยเหรอ
เปรียบเทียบขนาดเนี้ยด่ากันตรงๆดีกว่า
ปากหมาแบบเนี้ยมีคนรอเหยียบอีกเยอะ พร้อมวันนี้มีโครงไก่เหลือบ้างไหม
มีครับพี่เหลือ2โครงสุดท้ายเลย พี่สนใจไหมครับผมให้ราคาพิเศษเลยแค่50 บาท
เอาสิพี่หิวข้าวมากเลย วันนี้พี่ทำโอมาโคตรเหนื่อย
โหขยันจังเลยนะครับพี่ ทั้งส่งน้องเรียนแล้วก็ดูแลยายที่ป่วยด้วยอ่ะ
ทำไงได้อ่ะก็เกิดมาจน ถ้าพี่เลือกได้นะ พี่ก็อยากเกิดมาเป็นคนรวยได้เรียนหนังสือสูงๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างเหมือนกันแหละ
เอาน่ะพี่ทำงานเก็บเงินเดี๋ยวก็รวยเองแหละ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มาเอานะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำได้เลย
รับทราบเลยครับคุณลูกค้า
นี่แกรู้ไหมว่าตั้งแต่ฉันโตมาเนี่ยฉันไม่เคยมาเดินตลาดตัวเองอีกเลยถ้าไม่ติดว่าที่บ้านเนี่ยอาหารหมาหมดฉันก็ไม่มาให้เสียเวลาหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเหม็นคาวไอ้พวกแม่ค้าพวกนี้ โอ๊ย โอ๊ยบ้านนอกนี่แกมาเหยียบรองเท้าฉันทำไม
ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
เร็วเลยงั้นก็รีบเช็ดให้ฉันได้ละ
ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ด้วยนะ นี่แกเห็นไหมว่ารองเท้าของฉันเนี่ยมันยังไม่สะอาด งั้น ก็เอาเสื้อของแก มาเช็ดเท้าให้ฉันก็แล้วกัน แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
พี่ครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็คุณคนนี้อะสิจะให้พี่ถอดเสื้อผ้าแล้วก็เอาไปเช็ดรองเท้าให้เขา ทั้งๆที่พี่ก็บอกไปแล้วว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจ
นี่แกจะมาโวยวายทำไมเสื้อของแกก็ไม่ต่างอะไรจากผ้าเช็ดตีนนี่เอามาเช็ดให้ฉันนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรไปฮะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ ฉันรู้ค่ะว่าคุณรวยมากแต่มาพูดกันแบบนี้มันก็เกินไปนะคะ
ใจเย็นกันก่อนนะครับอย่าทะเลาะกันเลย นี่ครับเอาผ้าเปียกผมไปเช็ดก่อน
งั้นก็ดีเลยรีบเช็ดเลยนะเพราะว่าฉันรีบ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ พอละ ไม่ต้องเช็ดละ รู้ไหมวันนี้เนี่ยฉันเสียเวลากับพวกแกมามากพอละ เป็นนอก
ไม่เป็นไรนะครับพี่
ไก่เนี่ยจะขายไหมพ่อค้าหายหวยไปไหนหมดฮะ
ขอโทษนะครับ คุณดาจะรับอะไรดีครับ
ฉันเอาโครงไก่นี่แหละจะเอาไปให้หมากิน
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีโครงไก่นี่มีคนซื้อไปแล้ว
ใครเป็นคนซื้อ
พร้อมพี่มาเอาโครงไก่จ้ะ อ่ะนี่
ขอบคุณมากครับคนนี้แหละครับ
อ๋อฉันก็นึกว่าใครซื้อนี่ก็เอาไปให้หมากินเหมือนกันเหรอ
พอดีว่าซื้อไปกินเองอะค่ะ
<laughs> นี่โจรถึงขนาดต้องแย่งโครงไก่หมากินเลยเหรอ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีร้านผมเป็นร้านขายไก่ทอดแล้วก็ไก่ทุกส่วนสามารถทานได้แล้วก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะชอบกินส่วนไหนอะครับ
งั้นเหรอ งั้นฉันขออกไก่ที่มีเนื้อเยอะๆพอดีจะเอาไปให้หมากินอ่ะมันจะได้โตไวๆ
พร้อมงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
พี่วีครับจะเอาชิ้นไหนเพิ่มไหมครับเดี๋ยวผมแถมให้
ไม่เอาละจ้ะไปก่อนนะ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอคนแย่งโครงไก่หมากิน
นี่คุณไม่ได้ยินที่พ่อค้าเขาบอกหรือไง โครงไก่เนี่ยมันสามารถกินได้ทุกส่วน อยู่ที่ว่าใครจะชอบกินหรือว่าไม่ชอบกิน
อ้าวงั้นเหรอตายจริงพอดีบ้านฉันเนี่ยส่วนมาก ก็ซื้อไปให้หมากินอะ
นี่ผมทนฟังมานานละ คำก็หมาสองคำก็หมาเปรียบเทียบขนาดเนี้ยด่ากันตรงๆดีกว่า
นี่นายกล้าว่าฉันเหรอเดี๋ยวฉันก็ไล่นายเนี่ยไปขายข้างทางเอาซะหรอก
ก็ไม่อยากอยู่นักหรอกปากหมาแบบเนี้ย ทำไมของในตลาดเนี่ยคนรวยจะแดกไม่ได้หรือไง ทำเป็นพูดดีว่าซื้อโครงไก่เนี่ยไปให้หมากิน <laughs> จะคอยดูนะถ้าวันไหนไม่มีจะกินอย่ามาแย่งข้าวหมาแดกแล้วกัน
นี่หุบปากไปเลยนะปากเสียงแกไม่ต้องพูดมันจะดีกว่าเดี๋ยวฉันจะบอกพี่สาวของฉันเนี่ยให้ไล่แกออกไปจากตลาดฉันเลยนะ
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวฉันออกเองดูสิถ้าพวกเราออกกันหมดจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
ฉันไม่กลัวหรอกถ้าไม่มีพวกแกก็มีคนอื่นมาขายอยู่ดีฉันไม่อดตายหรอกเว้ย
ระวังนะคะ อย่าให้ตัวเองล้มละกัน ปากหมาแบบเนี้ยมีคนรอเหยียบอีกเยอะ
มองอะไร ออกไปสิ แกด้วย ใส่หัวออกไปจากตลาดฉันเลยนะ แกด้วยนะ ออกไป พรุ่งนี้เนี่ยไม่ต้องมาขายแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นใครต้องออกไปไหน
คุณหลิวคะ ก็ไอ้พวกนี้สิคะ มันไม่ยอมจ่ายค่าที่ แล้วก็บอกว่าตลาดเราไม่ดีอะค่ะ
อะไรนะ ตลาดเรางั้นเหรอ แต่เท่าที่ฉันจำได้ฉันให้เธอมาดูแลตลาดนะ เธอไม่ใช่เจ้าของตลาด
คือว่า ได้แค่กลัวทุกคนเนี่ยจะไม่เคารพเราก็แค่นั้นเองค่ะ
จ้ายิ่งเธอทำแบบเนี้ยเขายิ่งไม่เคารพ เอาล่ะ เธอออกไปจากตลาดฉันได้ละฉันไล่เธอออก
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหลิว ดาทำงานผิดพลาดตรงไหนบอกดาก็ได้นะคะ
ถ้ายังให้เขาอยู่พวกผมก็จะออกจากตลาดนี้ไปหมดแล้ว
ใช่ครับคุณหลิวไล่มันออกเลยครับ
พวกแกสองคนเนี่ยหุบปากไว้เลยนะ
เธอนั่นแหละที่ต้องหุบปาก แล้วเธอออกไปจากตลาดฉันซะ ก่อนที่ตลาดของฉันจะเสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้ ออกไปสิ อ๋อ ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอะ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เอาอะไรก็ได้จ้ะที่มันถูกๆแล้วก็ได้เยอะๆ
คือว่าคุณจะซื้อไปกินเองหรือว่าซื้อไปให้หมากินครับ ผมจะได้สับถูกอ่ะ
เอาไปกินเอง เร็วได้ไหมฉันรีบ
เฮ้ยพร้อม นี่มันคนดูแลตลาดนี่
ใช่
โหพี่ไม่น่าเชื่อเลยนะสภาพจะเป็นแบบเนี้ย
เออพี่ก็ว่าแหละสงสัยทำกับคนอื่นไว้เยอะ
นั่นดิดูดิกินไก่กระป๋อบเลย
ไม่น่าเลย